โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ออกเกม Ultraman Fighting Evolution 3 นะครับ เรียกชื่อสูงห่างหายกับเกม Ultraman ไปหลายวันนะครับ ก็อาทิตย์กว่านะครับ เพราะ ฝนตก ไฟดับ <laughs> ไม่มีเวลาอัดนะครับอันนี้ก็ว่างแล้วนะครับ ก็ จะอัดให้ทุกคนดูนะครับ ไป เราเล่นถึงไหนแล้วเอ่ยดูกันนะฮะ เล่นมาถึง ทีก้า ไดนาไกอาคอสมอสแล้วก็อุลตร้าแมนแล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็จะมาเล่นต่อกันเลยนะครับ เล่นทีก้านะครับ ไป เลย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  เข้าสู่บทอุลตร้าแมนยุคใหม่ อุลตร้าแมนทีก้า ทีก้า
異常な大噴火を起こし
โอ้ภูเขาไฟระเบิดฮะ
切りもんだ。
ดูดิ
通常ではありえないマグマの流れを引き起こしたのは、
อันนี้มันอยู่ไอตัวนี้ครับไอกอซิล่านี่มันอยู่ใน
地底に潜むボルザだ。
ภูเขาไฟนะครับ
噴火の混乱の中、
นี่ครับ ผมไม่เคยดูนะครับทีก้า
ボルザが地上へと現れた。
อันนี้มันจะน่าจะมาทำลายเมืองนะครับ
避難テントに逃れた人々を守れ。
ลุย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 ไป แจ๊สอ๋อยัง แจ๊สอะไรสักอย่าง ลงไปแจ๊สลงไปแจ๊ส ว่ากอซิล่านะครับ เหมือนใช่ มันออกแบบมาจากกอซิล่า น่าจะใช่นะครับ มาอุลตร้าแมนยุคใหม่ ลุยกัน อันนี้ลอง <laughs> อันนี้เล่นใหม่นะครับ เมื่อกี้มันค้างนะครับ ซ้ายขวาซ้าย แปลงร่างครับ สีฟ้าอีกโอ้โห เป็นสีแดงได้ป่ะ อยากเป็นสีแดง มา สีแดงแรงฤทธิ์ไงครับทุกคน เป็นสีแดงแรงฤทธิ์ นี่หมัดหนักหมัดหนัก เป็นสีแดงแล้วหมัดหนักครับ สีแดงแรงฤทธิ์ผมชอบสีแดงนะ นี่หมัดหนักหมัดหนัก โดนสักทีไป ใส่เป็นทีละหมัดทีละหมัดนะ เฮ้ย เบาเบาเบามาหันหลังทำไมอ่ะ เราอะหันหลังทำไม มา วิ่งใส่เลยครับไม่กลัวครับ โดดต่อยครับนี่กันได้อีก แต่ระวังบ้านนะครับ คือได้โดนบ้านคนนี้จบเพเลยนะ เฮ้ยโอ้โหโดดหลบว่ะ มานี่มานี่มานี่ นี่ขอยากระตุกเอ้ยขอยาค้างอีกนะ เดี๋ยว ถอยก่อนนะครับมาไกลๆหน่อยน้องโอ้โหไปอยู่อะไรใกล้บ้านคนแท้ เมื่อมาข้างหลังดิ โอ้ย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 ข้างหลังหน่อย อย่าดิโอ้โหว้าวอีกแล้วกู นี่หมัด เจอหมัดหน่อยครับ เฮ้ยนี่เขาคู่มีเขาคู่อะไร จระเข้เขาเรียกว่าอุลตร้าแมนฟาดหาง เฮ้ยไอ้เข้เฮือเต็มนอ เฮ้ยมึงก็จะโหดไปแล้ว มา โอ้ยตรงนี้สบายไม่มีบ้านเดี๋ยวจะเป็นเหมือนอุลตร้าแมนอีก <laughs> อุลตร้าแมนกว่าจะ นี่มา ไม่กลัวน้องเป็นสีแดงแล้วแรงฤทธิ์บอกเลยสีแดงแรงฤทธิ์สีแดงแรงฤทธิ์ มา ถึงเวลา จบภารกิจโอ้โหกันอีก โดดเฮ้ย เชี่ยเต็มเต็ม โอ้โหนอนเต็มเต็มเลยลุกดิ โอเคลุกก่อน <laughs> โดนเต็มๆเอา cutscene
切門岳が再び噴火し、
โอ้โหภูเขาไฟระเบิดเฉย
周辺には
จะมีไอ้ตัวนั่นไอ้สามหัวออกมาเปล่าวะ
巨大な火山弾が降り注ぎ始めた。
เหมือนในหนังก็อดซิลล่าไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่องละ ไอ้น้อง มา สีแดงแรงฤทธิ์ มาหมัดเดียว โอ้ยเอ้ย จึ๊บนี่เปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่าง มาขอเป็นสีขาวแล้วกันสมดุลหน่อย ทั้งไวทั้งคล่องตัวมา โอ้ย อะไรยิงกู อะไรยิงกูนี่ เคยเจอ มีลำแสง ลำแสงที่แรงโคตรโคตร โคตรเท่ทีก้า นี่ แรงเปล่าลูกนี้ โอ้ยเกือบตายนะ มาครับเฮ้ยโดนบ้านไหมอย่าโดนบ้านนะ มาครับทุกคน เอาใจเชียร์ผมด้วยนะ เอสครับต้องโอ้โหอะไรยิงกูเนี่ย ต้องได้เอสแล้วนะครับ เฮ้ย นี่ อย่าดิเฮ้ยอย่าดิเฮ้ย มาลุกขึ้นมาอย่านอนดิโหแม่งอย่านอนดิหนูชอบนอนจังวะหนูหนูไอ้บ้านพังไหมใช่บ้านไหม ใช่บ้านไหม โอเค เอ้ยกดดิโอ้โห นึกว่าจำกดไม่ทันนะฮะ ลำแสง อะไรไม่รู้นะครับเป็นสีขาว รอบนี้น่าจะตายนะครับเรียบร้อย จะได้เอสไหมครับทุกคนมาดูกัน ฮะ อุลตร้าแมนที่กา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 อ้าว เวลานาทีครึ่งเหรอ โอ้ได้เอ เข้าใจแล้วครับเวลานาทีครึ่ง อีกตานึงอะขอแก้มือหน่อย ขอแก้มืออีกตาดิมาทั้งหมดนี้เล่นไป3ตาแล้ว คือทั้งหมดนี้ เล่นไป3ตาแล้วครับรอบแรกค้างรอบ2ได้ A เดี๋ยวรอบ3นี่ก็ต้อง S แน่นอน มันต้องเอาเวลานาทีครึ่งนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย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 เกินไปเกินไปหนู เมื่อเกินไป มา จับหน่อยดิโหแม่งกันอยู่นั่นแหละมาโอ้โหว้าว กันเหมือนกันมึงกันกูก็กันไอ้น้อง พึบนี่เปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างสีแดงแรงฤทธิ์ โอ้โหมึงให้กูเปลี่ยนร่างก่อนไอ้น้องมึงให้กูเปลี่ยนร่างก่อน เปลี่ยนร่างครับสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ครับมาเหมือนเดิมแล้วสีแดงเปลี่ยนเป็นสีแดงครับ เอ้ยบ้านถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวโดนบ้านถอยมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ไอ้ชาย ไอ้ชายไม่ได้ชาย มา มันเสียเวลาเพราะตรงนี้ไงเสียเวลาตรงเนี้ย โอ้ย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  มึงกันอะไรนักหนา มานี่เลย จับโยนไปดิ ปาบโอ้โหว้าว นี่ถ้าเป็นแบบเปลี่ยนเอาแบบสีแดงปิดฉากได้ปะ เอาร่างสีแดงแม่งปิดฉากได้เลย ปึ๊บ โอ้โหแม่งต่อยเบ้า อะไรทำอะไร ทำอะไรกูอะทำอะไร มานี่ดิ ใกล้ๆกูหน่อย หลบเก่งซะด้วย เอ้ยโอ้โหทั้งหลบทั้งกันเก่งอ่ะไอ้เหี้ย มา ดูดิ มึงโอ้โห มึงเก่งผิดมนุษย์ไปละ นี่มันไส้ มาเราจะไม่ยิงนะครับเดี๋ยวจะหมด <laughs> เดี๋ยวจะหมด เขาเรียกว่าอะไรมันจะเพิ่มเลือดอ่ะ ใช่เวลาเรายิงไปมันจะเพิ่มเลือดเราก็ไม่ยิงนะครับ ไปนี่ อ้าว
切門岳が再び噴火し、
โอ้ภูเขาไฟระเบิดรอบ2ครับรอบ 3ดิรอบ 3 รอบนั้นยังภูเขาไฟยังไม่ระเบิด
周辺には巨大な火山弾が降り注ぎ始めた。
กูมั่วแล้วกูสมอง มาฮะ มาครับนี่มาครับ ไอตัวเฮียนี่แม่ง อย่าโดนบ้านนะขอร้องขอร้องขอร้อง โอ้ยหางมันก็ยาวโคตรโอ้โหฝนจะตกอีก ทุกคนได้ยินเสียงฝนไหม เอ้ยเสียงฟ้าร้องดิ อุ้ยเกือบ ปิดฉากปิดฉากปิดฉากโอครับโอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวไม่ทันด้วยชิบหายแล้วกู นี่ฟาดแข้งฟาดแข้ง ว้าว10 วิป่ะ มาครับ เมื่อกี้ถ้าผมไม่ยิงมันก็จะน่าจะได้อยู่นะ5 วิโอ้โหไม่น่าทันอ่ะ ไปครับโดดทีบนี่ ทันเปล่าทันเปล่าโอ้โหกว่าจะลุก โอ้ไม่น่าทันอ่ะ29แล้วโอ้โหจบละเดี๋ยว <laughs> แก้มือครับตาใหม่ครับขอตาใหม่ ลำแสง อ๋อให้ชมก่อนนะครับชมนี่ โคตรแรง โคตรแรงจริงๆนะ
ミッション成功。
น่าจะได้ A อยู่นะครับน่าจะได้ A อยู่ โอเคมารอบที่3เอ้ยรอบที่4ดิ โอเค แจ็ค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 มึงแจ็คนี่ เปลี่ยนร่างครับโอ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นถอยก่อนถอยก่อนทีก้า สีแดงสีแดงแรงฤทธิ์สีฟ้าเฉย เดี๋ยวขอเปลี่ยนร่างก่อนได้ไหมไอ้แย่ ขอเป็นสีแดงละกัน สีฟ้ากดตรงไหนวะสีแดงสีแดงมา ชิป กูเป็นสีฟ้า ล้มไม่ดิล้มก่อนล้มก่อน เล็บมึงก็ยาวโคตร โอ้โหไม่โดนเลยเดี๋ยว หลบ สีฟ้า สีขาวไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โหดูดิ ดูดิ ดูดิโอ้โหแม่งฟันกู อันนี้รอบที่4แล้วนะคือเล่นรอบที่4แล้วนะ มา คือเอสครับเราต้องทำได้ครับเพื่อเอส โอ้ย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  นี่โอ้โหฟ้าร้อง กูจะแคทเสร็จไหมเนี่ย <laughs> แม่งฝนตกแม่งทุกวันนี้ทุกวันนะทุกคน เฮ้ย นี่ เปลี่ยนร่างครับสีแดง มันกดสีแดงฝั่งไหนวะซ้ายขวาวะเอ้ยกด อ้าว เชี่ยนี่ก็โดนเหรอ เดี๋ยว เอ้า โอ้โหเลือด <laughs> จะร้องไห้ โอ้โหแม่เจ้า แม่เจ้า มาครับทุกคน อันนี้รอบที่5 <laughs> เกมตัวรอบที่5ครับเพื่อจะได้เอสนะครับ โอเคครับทีก้า มา นี่รอบที่5แล้วนะ ปั๊บ โอ้โหจับนี่แบบนี้ต้องจับนะครับจับ มันจับก่อน หลบครับ มา นี่ มึงจะกันอะไรนักหนา ไปซะ กดทางซ้ายนะครับผม ทางซ้ายสีแดงใช่ป่ะ นั่นไง โอ้โหกว่ากูจะฉลาดเฮียโง่ตั้งนาน นี่ หมัดตรงหมัดตรง หมัดตรงสมังต้องเจอหมัดตรงสมัง ไม่ได้ โอ้โหแม่งเก่งเรื่องกันจริงๆก็บอกเลยตัวนี้ มึงเก่งเรื่องกันมากเลย เอากูไม่น่ายกเลย เฮ้ยก็แรงอยู่นะ ยกทุ่มก็แรงอยู่นะ นี่ อย่าจับกู อย่า กูไม่ให้จับไม่ให้แตะต้องเนื้อตัวกู ไม่ได้ ไม่ได้นี่ไม่ให้แตะต้องเนื้อกู บอกเลยน้องห่วงห่วงอย่าจับกูมึงเอามาตามหนึ่ง เอามาอีกตามหนึ่ง ว้าวอีกตามหนึ่ง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละครึ่งหนึ่งแล้วป่ะ ขอตามหนึ่งดิ ตามหนึ่ง หลังหลุดหลังขาด อีกทีนึง โอ้โหมึงจะกิ้งทำไม ฮะมึงจะกิ้งทำไมนี่ มา อีกนิดอีกนิดอีกนิดลุกขึ้นมา โอ้ย โอ้ย นี่ หัวหลุด หัวหลุดไปดิ โอเคครับ2 นาที ลุกขึ้นมา อันนี้ภูเขาไฟระเบิดรอบที่ 5 <laughs> รอบที่
切り門岳が再び噴火し、周辺には
5 แล้ว
巨大な火山弾が降り注ぎ始めた。
ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ผมเล่นไม่เก่งนะครับพวกเกมนี่ไง มา ปั๊บทีหนึ่งไป เฮ้ย นี่ เปลี่ยนร่างสีฟ้าเอ้ยสีขาว มาครับ นี่นี่นี่ เฮ้ยมีลุ้นป่ะมีลุ้นป่ะขอให้มันลุกเข้ามาแล้วผมจะใส่ท่าแบบนี้ไง มาโอ้โหทำไมต้องใส่ลม ขอได้เอสนะตาเนี่ยขอได้เอสครับ โอครับ นาที46เลือดก็เกินประมาณ 90% นะ ลำแสงสเปเซียมใช่ไหม เฮ้ยไม่ตาย ไอ้เหี้ยไม่ตายไม่ตายได้ไงฮะ ฮะไม่ตายได้ไงฮะมึงจะถึกไปไหน ตายนี้ครับน่าจะตายของแท้นะโอเค เอาระเบิด <laughs> ภูเขาไฟระเบิดใส่ นาที40นะครับตานี้น่าจะได้ S นะครับทุกคน เรียบร้อยนะครับใช้ท่าไม่ตาย2ที
ミッション成功。
ได้ S หรือไม่ได้ S นะครับมาดูกันนะครับทุกคน ทุกคนทุกคน ครับเลือดได้เวลาได้อะไรก็ได้ S ต้องมาแล้วครับเรียบร้อย โอ้ยตาที่5ก็จะได้ S นะครับอุลตร้าแมนทีก้า ให้ตายเถอะโรบิน
ウルトラマンファイティングエボリューション3。
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าในศึกบอส5ตัวอุลตร้าแมนทีก้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ